โรงเรียนบ้านพรหมาสามัคคี สพปกำแพงเพชร เขตสอง ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร มีนางอังคณาจากดำ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพรหมาสามัคคี เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบหก คน ประกอบไปด้วยนักเรียนสามชนเผ่า คือ หนึ่ง คนไทย สอง คนไทยภูเขาเผ่ามูเซอหรือลาหู่ สาม คนไทยภูเขาเผ่าเย้าหรืออิวเมียน โรงเรียนได้ดำเนินโครงการเพื่ออาหารกลางวันแบบยั่งยืน มีกิจกรรมการปลูกผักหลายชนิด เช่น มะเขือ กะหล่ำปี ฟักแฟง กวางตุ้ง และมีจิงจูฉ่าย ใช้ส่งโครงการอาหารกลางวันทำต้มเลือดหมู ผัดไฟแดง นอกจากนั้นโรงเรียนได้นำผักจิงจูฉ่ายมาทำเป็นชาจิงจูฉ่ายด้วยค่ะ นักเรียนได้แปรรูปเป็นชาจิงจูฉ่าย เพื่อนำมาให้นักเรียนได้ดื่มเป็นชาสมุนไพร นักเรียนบางคนไม่ชอบรับประทานผัก ทางโรงเรียนจึงคิดนวัตกรรมแปรรูปเป็นชาจิงจูฉ่ายขึ้นมาค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำชาจากใบจิงจูฉ่ายค่ะ โดยมีขั้นตอนดังนี้
หนึ่งเราจะตัดจิงจูฉ่ายมาล้างทำความสะอาด แล้วนำไปใส่ในภาชนะ เพื่อนำไปตากแห้ง โดยมีผ้าขาวบางคลุม เพื่อไม่ให้น้ำมันหอมระเหย ระเหยไปกับแสงแดด และป้องกันฝุ่นผงอีกด้วยค่ะ
ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะหลังจากที่เราตากใบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาบรรจุใส่ถุง หรือบรรจุใส่ขวดโหลก็ได้ค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือขั้นตอนการชงชา เราจะใส่ชาลงในเครื่องต้มชาของเรา แล้วเปิดสวิตช์รอน้ำเดือด แล้วเทใส่แก้วนะคะ
แต่บ้านใครนะคะไม่มีเครื่องชงชาแบบนี้ ก็ใช้แก้วก็ได้ค่ะ ใช้แก้วใส่น้ำร้อนแล้วก็นำใบจิงจูฉ่ายใส่ลงไปน้ำชาของเราค่ะ สรรพคุณคือ หนึ่ง ยับยั้งเซลล์มะเร็ง สอง ฟอกเลือด สาม ขับลม สี่ บำรุงโลหิต ห้า ทำให้เลือดไหลเวียนดี
รวมมาสามัคคีสถาบันสร้างปัญญา